สวัสดีค่ะ เราก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เราก็เดินมาทางนี้บ้าง เพราะว่าที่มันโล่ง โห นกจะร้องทำไมล่ะจ๊ะ เย็นแล้ว ข้าวบ่โตจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่พุ่งไม่อะไรเลย ตัวลิ้นเยอะอะตัวลิ้นตัวอะไรตัวอะไรไม่รู้บินอยู่บนหัวเนี่ย ตัวลิ้นเหรอ ขี่รถชอบเข้าลูกตา มันเยอะนะ เราก็เดินไป บรรยากาศ โล่งๆ อุ้ย กล้วยสุก พ่อไม่ตัดเหรอ เดี๋ยวก็มีคนมาตัดให้ เดี๋ยวก็มีคนมาตักให้หรอก เสียดายเนาะ ริ้ว วิว ไปพากลับบ้าน วิว มืดเลยตรงนี้ดอกเข็ม อุ้ยตัวลิ้นมันเยอะ อุ้ยยุงก็เยอะ นกแก้วมาคอ อุ้ย อย่ามาตอม หน้าผาก ไอ้นี่ตัวลิ้นตัวไร แก้วมาคอร้องนี่น่าสงสารจริง อุ้ยยุง ร้องไม่เจ็บคอไงวะ ฮะ หนูร้องไม่เจ็บคอหรือไงฮะ อุ้ยยุง เดี๋ยวก่อนยุง ยุงเยอะมากเลยอะ ไปปุ๊กก็พากลับบ้าน เราก็ดู โอ้โหอะไรนะยุง ไม่ตบด้วยนะเป่า มือไม่ว่าง พาเดินแบบนี้มั่ง มีแต่ภาพเดิมๆนะคะ ภาพเดิมๆถ่ายไปถ่ายมา เสียงนก โอ้โห เสียงนกแก้วมาคอ วิ ต้องมีปลาแน่ๆเลยเนี่ย มันฮุบน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ย น้ำดำ ขี้โคลน เดี๋ยวกลางคืนก็มีคนมาช่วยจับ ปลา โอ้โห โห ถ้าในกล้องจะเห็นไหมเนี่ย ตัวเล็กๆมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ ตบซะ ยุงเยอะมาก ยังไม่มืดเลยยุง เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ เป่าแล้วไม่ไป โอ้โห ร้อง มาใครเป็นไรอีกอะ วีวอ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  พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว บรรยากาศสวยมาก เดินถอยหลัง ใครวะ เสียงเด็กที่ไหน เสียงเด็กที่ไหนร้อง โอ้โห กล้องตะแคง นิดนึงก็ไม่ได้นะ นิดนึงนี่ไม่ถ้าไม่ได้มองนี่ นิดนึงก็ตะแคงเลย ไม่ได้เลยนะเราเนี่ย หืม รถใครมาจอดเหรอ รับปุ๊กเปล่าเนี่ย หืม รถสี่ประตูด้วย โอ้โห ยุง น่าเห็นไหมอ่ะ เห็นตัวไอ้นี่ไหม เนี่ย เยอะแยะเลยอ่ะ ตัวลิ้นหรือตัวอะไรเนี่ย โหย ตอมอะไรเนี่ย มันตอมอะไรวะ โอ้ยตายแล้ว นี่ก็ผึ้งแตกรัง โอ้ยบนหัวฉัน มันอยู่ทุ่งนาดูดิ โอ้ย ไปดีกว่า เห็นแล้วคันหัว โอ้เห็นแล้วคันหัวเลย ไป กลับบ้าน มืดแล้ว6 โมงแล้ว เดินรองเท้าอย่าดีด อุ้ย ยุง เดินรองเท้าอย่าดีดสิคะ พื้นที่ ของนกเขา เป่ายังไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะไอ้นี่ให้ ข้าวไม่มีเลย มันเลิกหนาวหรือยัง บางวันบ้านปุ๊กยังหนาวอยู่เลยนะคะ เมื่อวาน2 วันก่อนหนาว วันนั้นปุ๊กไปเขาเพชรกูฏ ขึ้นเขา 23 องศา พอมาอีกวันหนึ่งวันเสาร์เพื่อนๆไป ขึ้นเขา 16 องศา 23 องศาก็เย็นแล้วนะคะข้างบน 16 องศาไม่หนาวเหรอ 16 องศาไม่หนาวเหรอจ๊ะ ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ พามาชมบรรยากาศยามเย็น ยุงกัดปุ๊ก นี่ ใช้ตูดโทรศัพท์ คายไอ้ยุงซะเลย มันไส้กัดอยู่ได้ บอกว่าอย่ากัดอย่ากัด กัดแล้วเจ็บสิ นี่กัดหน้าอีก กัดมืออีก ค่ะ ปุ๊กขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้ะ